ในชาติก่อนเธอถูกครอบครัวตราว่าเป็นดาวหายนะ ถูกฝังทั้งเป็นเพียงเพราะวันเกิดตรงกับวันอับมงคล แต่ในชาติใหม่นี้ เธอกลับมาพร้อมกับไฟแค้นในหัวใจ เธอไม่ได้กลับมาเพื่อขอความรัก แต่กลับมาเพื่อพลิกชะตาทั้งแผ่นดิน หญิงสาวที่เคยถูกทอดทิ้ง กลายเป็นผู้เปลี่ยนเด็กกำพร้า ให้กลายเป็นจักรพรรดิ แผนการล้างแค้นของเธอ ไม่ใช่ด้วยดาบ แต่ด้วยสติปัญญา ความอดทน และหัวใจที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ ความลับที่ถูกฝังมานานหลายสิบปี จะถูกเปิดเผยในค่ำคืนนี้ ใครคือคนทรยศที่แท้จริง ใครกันแน่ ที่ควรถูกฝังแทนเธอในวันนั้น อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาที คือการเปลี่ยนแปลงของชะตา เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคากระเบื้อง กลิ่นชื้นของดินผสมกับกลิ่นคาวเลือด ลอยเข้าจมูกของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ ร่างเธอสั่นเทาใต้ศาลาหลังเก่า ผ้าบางที่คลุมตัว เปียกจนแนบแน่นกับผิว ในคืนนั้น เธอถูกลากออกมาจากเรือน โดยคำกล่าวหาที่ไม่มีแม้แต่การสืบสวน เจ้าคือลางร้ายของบ้านนี้ นั่นคือคำตัดสิน จากปากของแม่แท้ ฮ่าฮะ พอ นิ่งเฉย พี่ชาย มองเธอด้วยสายตารังเกียจ ตาแก่ในหมู่บ้าน บอกว่าเธอเกิดใต้ดาวหายนะ ดวงดาวที่เมื่อปรากฏ ต้องมีคนตาย ในคืนนั้น มีเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านตกน้ำ เธอจึงกลายเป็นแพะรับบาป มือของนางบ่าว ผลักเธอลงหลุมศพที่ขุดไว้ครึ่งหนึ่ง เด็กต้องสาปอย่างเจ้า ควรถูกฝังตั้งแต่ยังหายใจ เธอกรีดร้อง เล็บขูดดิน ร้องไห้จนไม่มีเสียง ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครเหลียวมอง กระทั่งลมหายใจสุดท้าย สิ้นสุดใต้ผืนดินเปียกชื้น แต่ก่อนความมืดจะกลืนเธอทั้งหมด เธอสาบานไว้ในใจ ข้าจะกลับมา ทุกคืนที่พวกเจ้าหลับ ข้าจะมาเคาะประตูด้วยมือที่เจ็บช้ำของข้าเอง และฟ้าก็ได้ยิน เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ในร่างของตัวเองเมื่ออายุห้าขวบ ยามยังไม่มีใครตัดสิน ยังไม่มีใครลากเธอไปฝังทั้งเป็น ทว่าเธอจำได้ทั้งหมด จำได้แม้แต่เสียงหัวเราะเย้ยหยัน จำได้แม้แต่กลิ่นหอมอ่อน ฮ่าฮะ จากเส้นผมของแม่ที่ผลักเธอลงหลุม ในค่ำคืนต่อมา เธอไม่ร้องไห้ ไม่เดินไปตามชะตาเก่า แต่แอบออกจากเรือนเงียบ ฮ่าฮะ ปลายเท้าเปลือยเปล่าของเธอ สัมผัสหินเย็นเยียบ ดวงตาเล็ก ฮ่าฮะ จ้องไปยังขบวนรถม้าคันหนึ่ง ที่จอดอยู่ริมป่า โดยไม่มีใครควบ ภายในรถ มีชายผู้บาดเจ็บใกล้ตาย ใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นเลือด ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เด็กหญิงยื่นมือไปแตะแขนเขา เสียงของเธอนุ่มนวล แต่เฉียบขาด หากท่านอยากรอด ช่วยข้าเปลี่ยนชะตา แล้วข้าจะช่วยท่านเป็นจักรพรรดิ ชายผู้นั้น หอบหายใจแรง จ้องเธอด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจ แต่ก็พยักหน้าเบา ฮ่าฮะ ราวกับรู้ดีว่าเด็กตรงหน้า ไม่ใช่คนธรรมดา เธอเริ่มด้วยการดูแลเขา ซ่อนตัวในถ้ำลึก กลางป่าชื้น คอยเก็บสมุนไพร คอยเอามือเล็กๆประคองบาดแผล แต่ยามค่ำคืน เธอกลับเดินทางออกจากถ้ำด้วยร่างไร้เสียง กลับไปยังบ้านที่เคยฝังเธอ คืนแรก เธอวางมีดเล่มเล็ก ไว้ใต้หมอนของแม่ คืนที่สอง เธอแอบใส่กลิ่นเหม็นเน่าลงในอาหารของพ่อ คืนที่สาม เธอเขียนคำว่าตาย ด้วยเลือดของตัวเอง ไว้ตรงประตูเรือน ไม่มีใครเห็นเธอ แต่ทุกคนในบ้านเริ่มหวาดกลัว เริ่มฝันร้าย เริ่มได้ยินเสียงร้องไห้กลางดึก แม่หนาวเหลือเกิน แม่ช่วยข้าด้วย เสียงนั้น ก้องอยู่ในหูทุกคน แม้ในยามตื่น เธอไม่แตะต้องใคร ไม่ฆ่าใคร แต่บ้านหลังนั้น กลับค่อย ฮ่าฮะ กลายเป็นเงาทะมึนที่ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ ขณะเดียวกัน ชายผู้บาดเจ็บ เริ่มลุกขึ้นได้ แข็งแรงขึ้นทุกวัน พร้อมเรื่องเล่าที่เธอกระซิบให้ฟัง เกี่ยวกับอนาคตที่รอเขาอยู่ ท่านจะต้องกลับไป แย่งบัลลังก์ที่ควรเป็นของท่าน และเมื่อถึงวันนั้น ข้าจะไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป ดวงตาเล็กๆของเธอ จ้องลึกเข้าไปในความมืด และรอยยิ้มที่ค่อยๆปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็ก มันคือรอยยิ้มของผู้ที่เคยตาย และฟื้นกลับมา เพื่อจบทุกสิ่งด้วยมือของตนเอง หากคุณต้องการให้ฉันดำเนินต่อในจังหวะเดิมบอกได้เลยครับ คืนหนึ่ง สายหมอกหนาทึบคลุมทั่วป่า แสงจันทร์จางลงราวกับไม่กล้าส่องลงมา เสียงฝีเท้าเล็ก ฮ่าฮะ เดินผ่านใบไม้แห้ง เธอกลับไปยังหมู่บ้าน พร้อมถุงผ้าสีดำในมือ ภายในถุง มีดอกไม้หายาก ที่ใช้ในการทำพิธีสาปแช่ง กลิ่นของมันแรงและเย็นเฉียบ จนทำให้แม้แต่แมลงก็ยังบินหนี เธอหยุดอยู่หน้าประตูเรือน ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของเธอ บ้านที่เคยอบอุ่น แต่กลับเปลี่ยนเป็นสถานที่ฆ่าลูกตัวเอง ประตูไม้ถูกเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮะ เสียงบานพับลั่นเอียด เธอก้าวเข้าไปในความเงียบ ทุกคนในบ้านหลับสนิท หรือไม่ก็หมดแรงจากความหวาดกลัว ภายในเรือน เต็มไปด้วยยันกันผี น้ำมนต์ และเครื่องราง เธอมองมันอย่างเย็นชา ก่อนจะวางดอกไม้สีม่วงดำ ไว้บนหมอนของพ่อ กลิ่นแรงจนเขาตื่นขึ้น ลืมตา และพบกับดวงตากลมโตของลูกสาว ที่เขาเคยช่วยฝังทั้งเป็น เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่คมยิ่งกว่ามีด ข้ากลับมาแล้วพ่อ เขาผงะถอย เหงื่อแตกพลั่ก พยายามตะโกนเรียกคนอื่น แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากลำคอ เธอยืนเฉย ฮ่าฮะ ไม่แต่ต้องเขา แต่ในหัวของเขา กลับเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ในอดีต เสียงเธอกรีดร้องในหลุมดิน เสียงเขาที่สั่งให้กลบหน้าลง จิตใจของเขาแตกสลาย โดยไม่ต้องมีการแตะต้องใด ฮ่าฮะ เมื่อเขาหมดสติ เธอก็เดินจากไป ทิ้งกลิ่นของดอกไม้ไว้ ให้กลืนความกล้าทั้งหมดที่บ้านหลังนี้เคยมี ในขณะที่เธอเดินกลับป่า ชายผู้เคยบาดเจ็บ ยืนรออยู่หน้าปากทาง ดวงตาของเขาเปล่งแสงแห่งพลัง เสื้อผ้าใหม่ของเขา คือลายจักรพรรดิ เขาเอื้อมมือมารับถุงผ้าจากเธอ และกล่าวเสียงหนักแน่น ถึงเวลาของข้าแล้ว และถึงเวลาที่เจ้าควรได้รับตำแหน่งของเจ้า เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยสั่นกลัวในอดีต ตอนนี้นิ่งสงบและเยือกเย็น ข้าไม่ต้องการตำแหน่ง ข้าต้องการแค่ความยุติธรรม และความทรงจำของข้าที่จะอยู่กับพวกเขา ทุกคืน ตลอดไป เสียงระฆังจากเมืองหลวง เริ่มดังก้องมาไกล เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง และยามรุ่งเช้า บนบัลลังก์สูงสุดของแผ่นดิน จักรพรรดิพระองค์ใหม่ ประกาศนามขุนนางคนแรกในรัชสมัย ชื่อของเธอ ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในฐานะหญิงผู้ฟื้นจากหลุมศพ เพื่อเปลี่ยนชะตาราชวงศ์ด้วยมือเปื้อนเลือดของตนเอง ต้องการให้ฉันช่วยสร้างตอนตอนตอนในรูปแบบเสียงบรรยายเพิ่ม หรือบทพูดของตัวละครเพิ่มเติมได้เสมอครับ แต่แม้จะมีชื่อเสียง แม้จะได้อยู่ในตำแหน่งสูงสุดของราชสำนัก แม้จักรพรรดิจะมอบทุกสิ่งให้แก่เธอ แต่ภายในใจของเธอ กลับยังคงว่างเปล่า ในทุกค่ำคืน เธอจะลุกขึ้น เดินไปที่บานหน้าต่างสูงในตำหนัก มองออกไปยังทิศที่บ้านเก่าของตนตั้งอยู่ ดวงจันทร์ส่องกระทบแก้มที่เย็นเฉียบ สายลมพัดผมยาวปลิวผ่านไหล่ เธอหลับตา แล้วฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เสียงร้องไห้ของตัวเธอเองในอดีต เสียงร้องนั้น ยังคงอยู่ในลมหายใจ ในทุกการก้าวเดิน ในทุกชัยชนะ และในใจของเธอ ยังคงซ่อนคำถามหนึ่ง ที่แม้แต่คำตอบของจักรพรรดิก็ไม่อาจไขได้ หากชาตินี้ข้าชนะทุกอย่าง แล้วเหตุใด หัวใจของข้ายังรู้สึกหนาวเย็นกว่าหลุมศพในคืนนั้น เมื่อรุ่งเช้ามาถึง เธอจึงสวมชุดนักพรต ทิ้งทุกตำแหน่ง ออกเดินทางเงียบ ฮ่าฮะ ไม่มีราชรถ ไม่มีทหารติดตาม ไม่มีเสียงระฆัง มีเพียงเสียงฝีเท้า บนทางดินแดง มีเพียงสายลม ที่พัดผ่านร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีดวงจิตของเด็กหญิงซ่อนอยู่ และมีเพียงคำสาบาน ที่ยังคงดังก้องในใจเธอ ว่าเธอจะไม่หยุด จนกว่าดวงดาวหายนะ จะกลายเป็นดวงดาวที่ไม่มีใครกล้าดูหมิ่นอีกต่อไป แผ่นดินอาจสั่นไหว ราชสำนักอาจล่มสลาย แต่เธอจะยังคงเดินต่อ ในเงามืด ในความทรงจำ ในชื่อของเด็กหญิงผู้เคยถูกฝังทั้งเป็น และโลกนี้ จะไม่มีวันลืมเธออีกครั้ง จบบริบูรณ์หากคุณต้องการตอนพิเศษบทสนทนา หรือตัวอย่างเสียงบรรยายจากเนื้อเรื่องนี้ แจ้งได้เลยครับ แม้เธอจะเดินลับจากพระราชวังไปแล้ว แม้ผู้คนจะร่ำลือถึงความกล้าหาญของเธอ และเล่าขานเรื่องราวของหญิงผู้เปลี่ยนชะตาราชวงศ์ แต่ในหมู่บ้านเล็ก ฮ่าฮะ ที่เต็มไปด้วยบ้านร้าง ที่ไร้เสียงหัวเราะ ที่หญ้าขึ้นปกคลุมประตู และผนังไม้ผุพัง กลับยังมีเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เด็กเล็กในหมู่บ้านใกล้เคียง มักบอกว่าเห็นเงาของหญิงสาวผมยาว เดินอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง บางคืนมีเสียงเด็กหญิงร้องเบา ฮ่าฮะ แม่ยังไม่ตอบข้าเลยว่าทำไม คนแก่บางคนบอกว่า เธอยังกลับมาทุกปี ในคืนเดียวกับวันที่เธอเคยตาย ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อเตือนให้ทุกดวงวิญญาณจำได้ว่าคำที่พูดด้วยความเกลียด สามารถฆ่าได้เจ็บกว่ามีดาบและใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน หลุมศพที่ไม่เคยมีการขุดขึ้น ยังคงมีตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่ง นอนอยู่ มีดอกไม้สดวางข้าง ฮ่าฮะ ทุกปี ไม่เคยขาด เหมือนมีใครบางคน ยังคงกลับมาเสมอ เพื่อพูดคำที่เธอไม่เคยได้รับจากใครในชาติก่อน เจ้าคือแสงสว่าง ไม่ใช่เงา เจ้าคือดาว ไม่ใช่หายนะ และเมื่อดวงดาวดวงนั้น ลอยเด่นอยู่กลางฟ้า แม้ผู้คนจะหลับไหล แต่เธอยังเฝ้ามองอยู่เสมอ ในความเงียบ ในความมืด ในดวงตาของทุกเด็กหญิง ที่ไม่อยากถูกฝัง ทั้งที่ยังหายใจ เนื้อเรื่องจบบริบูรณ์หากคุณต้องการให้ฉันช่วยต่อยอดไปยังตอนพิเศษ หรือสร้างซีรีส์ต่อเนื่องจากทีมนี้ แจ้งได้เลยครับใต้เงาไม้ที่ลู่ลงตามแรงลมยามค่ำ มีร่างของหญิงสาวนั่งพับเพียบ เงียบ นิ่ง เหมือนรูปปั้นที่หล่อจากความเศร้า เธอยื่นมือแตะพื้นดินเบื้องหน้า ฝ่ามือสัมผัสกับความเย็นของดิน ความชื้นที่ไหลผ่านผิว คือคำเตือนจากอดีต คือเครื่องเตือนใจว่าเธอ เคยถูกกลบไว้ตรงจุดนี้ เสียงหรีดริ่งร้องประสาน ลมหอบหนึ่งพัดกลิ่นไม้แห้ง เข้ามาแต่ปลายจมูก มันคือกลิ่นของความตายที่เธอจำได้ ชัดเจนยิ่งกว่ากลิ่นน้ำหอมแม่ ยิ่งกว่ากลิ่นเลือดจากบาดแผลในอดีต เธอลุกขึ้น ก้มศีรษะให้พื้นดิน แล้วหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบงัน ดวงจันทร์ที่ส่องสว่างเหนือหัว เหมือนกำลังเฝ้ามอง และยืนยันกับฟ้าดินว่า การกลับมาของเธอ ไม่ใช่เพียงเพื่อล้างแค้น แต่เพื่อเปลี่ยนโซ่ตรวนที่เคยพันธนาการเธอ ให้กลายเป็นสะพาน ส่งต่อพลังให้เด็กอีกมากมาย ที่เกิดมาใต้ดวงดาวที่โลกไม่ยอมรับ ชื่อของเธอ ไม่มีในตำราของราชวงศ์ แต่มีอยู่ในคำภาวนาของเด็กทุกคน ที่อยากจะรอด เธอเดินต่อไป บนเส้นทางที่ไม่มีใครปูไว้ ด้วยเท้าเปล่า หัวใจเปลือยเปล่า และศรัทธาแน่วแน่ ว่าแม้เธอจะเคยเป็นดาวหายนะ ในสายตาของครอบครัว แต่ในจักรวาลของเธอเอง เธอคือแสงแรกแห่งอรุณรุ่ง ผู้หญิงที่ฟื้นจากดิน ไม่ใช่เพื่อจมลงอีกครั้ง แต่เพื่อยืนหยัด และเปล่งประกายในแบบของเธอเอง นี่คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องหากคุณต้องการฮุกวิดีโอชื่อเรื่องคำอธิบาย หรือ timestamp ตามรูปแบบ YouTube ต่อแจ้งได้เลยครับ เธอเดินเข้าสู่หุบเขาต้องห้าม สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแดนลี้ลับ ห้ามคนธรรมดาเข้าใกล้ แต่ตอนนี้ กลับกลายเป็นที่พักพิงของวิญญาณที่เคยถูกลืม เสียงน้ำตกดังก้อง ลมแรงพัดผ่านราวกับเสียงของผู้คนในอดีต เธอหลับตา ฟังทุกเสียง ทุกลมหายใจของผืนป่า เหมือนกับว่ามันกำลังบอกเธอบางสิ่ง เมื่อเธอลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้น เปล่งประกายด้วยความสงบนิ่ง ไม่มีความแค้น ไม่มีน้ำตา มีเพียงความเข้าใจ ความเข้าใจว่า สิ่งที่เธอเคยเป็น ความเจ็บที่เธอเคยเจอ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เธอทำลาย แต่เพื่อให้เธอเปลี่ยนแปลง ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลางหุบเขา เธอนั่งลง วางมือบนดิน และเริ่มสวดถ้อยคำโบราณ เป็นคำภาวนา ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ยังคงถูกล่ามด้วยความกลัว พื้นดินสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮะ ราวกับโลกกำลังตอบรับคำภาวนาของเธอ ท้องฟ้าเปิด แสงจันทร์สาดส่องลงมา ผ่านเมฆหนา กระทบตัวเธอ จนดูราวกับเธอกำลังเรืองแสงจากภายใน เสียงระฆังแห่งเมืองหลวงดังขึ้นจากที่ไกล ผู้คนเงยหน้าขึ้นฟ้า ขณะรู้สึกถึงบางสิ่ง บางอย่างที่เปลี่ยนไปตลอดกาล ในวินาทีนั้น ชื่อของเธอ แม้ไม่มีใครเอ่ย แต่ทุกหัวใจกลับสัมผัสได้ เธอคือหญิงสาว ที่เคยถูกฝังทั้งเป็น แต่กลับฟื้นขึ้นมา กลายเป็นแสงสว่างที่ไม่มีผู้ใดดับได้อีกต่อไป ใต้แสงจันทร์ที่สาดทอลงมาจากฟากฟ้า ร่างของเธอยังคงนั่งนิ่งใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ลมหายใจของเธอผสานเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ราวกับว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่ง แต่คือส่วนหนึ่งของแผ่นดิน ทันใดนั้น เงาเร้นเงาหนึ่งก็ปรากฏ ชายชราผู้เคยเป็นอาจารย์ในวังหลวง ผู้เคยช่วยเธอเพียงเล็กน้อยในวัยเด็ก ยืนอยู่ที่ขอบป่า ดวงตาสั่นสะท้านเมื่อเห็นเธอในร่างที่เปี่ยมพลัง เจ้าทำได้จริงๆ เสียงของเขาเบา เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เธอหันไปมอง ยิ้มบาง ฮ่าฮะ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่เข้าใจว่า การให้อภัย คือชัยชนะที่แท้จริง ข้าไม่ได้กลับมาเพื่อลงโทษใคร ข้าแค่อยากให้พวกเขาจำว่า การผลักใครออกจากชีวิต อาจทำให้โลกทั้งใบของเขาพังทลาย ชายชรานิ่งเงียบ เขารู้ดีว่าเธอพูดกับเขา แต่ก็พูดกับทุกคนที่เคยทอดทิ้งเธอ เขาคุกเข่าลง คำนับด้วยความเคารพ ไม่ใช่ในฐานะขุนนางต่อจักรพรรดินี แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ต่อหญิงสาวที่ลุกขึ้นจากความตาย และยังเลือกให้อภัย เสียงนกกลางคืนเริ่มร้อง สายลมสงบลง กลิ่นหญ้าและดินเปียกชื้นลอยมาแต่ปลายจมูก เธอลุกขึ้น หันหลังให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่เพื่อค้นหาการแก้แค้นอีกต่อไป แต่เพื่อปกป้อง เพื่อชี้ทาง เพื่อยืนอยู่ตรงนั้น ในวันที่มีเด็กหญิงคนใหม่ ถูกตราว่าเป็นดาวหายนะ และในสักวันหนึ่ง โลกนี้จะหยุดเรียกพวกเธอว่าภัย แต่จะเริ่มมองว่า พวกเธอคือทางรอด ของอนาคตที่อ่อนโยนและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เธอก้าวเดินไปตามแนวทางที่ทอดยาวสู่ขอบผา เสียงรองเท้าผ้าใบเก่าๆกระทบดินแห้งดังเบา ฮ่าฮะ แสงจันทร์จับเงาร่างเธอยาวเหยียดไปตามพื้น เบื้องหน้าคือผืนป่า เบื้องหลังคืออดีต และเบื้องบนคือฟ้าที่ไม่เคยปิดกั้นเธออีก เธอหยุด หันมองกลับไปยังเส้นทางที่เดินผ่านมา ทุกก้าวมีรอยแผล แต่ทุกแผล กลายเป็นเกราะ ทุกคำด่าทอ กลายเป็นบทสวดในใจ ทุกคำกล่าวหาว่าเธอเป็นดาวหายนะ กลับกลายเป็นแรงผลัก ให้เธอกลายเป็นดาวที่ส่องแสง ไม่ใช่แสงที่ทุกคนต้องยอมรับ แต่เป็นแสงที่เธอเลือกจะเป็น เธอเงยหน้าขึ้น มองทะเลดาวที่กระพริบพร่างพรายเหนือหัว ไม่ต้องมีใครอนุญาต ไม่ต้องมีใครยอมรับ เธอก็เป็นเธอ อย่างสมบูรณ์ และในความเงียบนั้น ในใจของเธอกระซิบถ้อยคำหนึ่ง ถ้อยคำที่ไม่มีใครเคยพูดกับเธอ แต่เธอพูดกับตัวเองได้แล้ว เจ้าทำดีแล้ว แค่เพียงคำเดียว เธอก็เดินต่อไป ยิ้มให้ลม ยิ้มให้แผ่นดิน และยิ้มให้อดีต เพราะจากวันนี้ไป ไม่มีใคร แม้แต่ฟ้าดิน จะพรากเธอจากศรัทธาในตัวเองได้อีก จบบริบูรณ์ แน่นอนครับนี่คือตอนจบที่สง่างามและเต็มไปด้วยพลังของเรื่องราว ฤดูใบไม้ผลิปีนั้น ดอกเหมยบานสะพรั่งทั่วพระราชวัง กลิ่นหอมจางๆลอยมาตามลม ชวนให้ทุกคนเงยหน้ามองฟ้า และนึกถึงหญิงผู้หนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นดาวหายนะ เธอไม่ได้อยู่ในตำหนักใหญ่ ไม่ได้ครอบครองบัลลังก์ ไม่ได้ครอบครองอำนาจใด ฮ่าฮะ แต่ชื่อของเธอ ถูกจารึกในใจราษฎร ด้วยความรัก และความศรัทธา ผู้คนต่างเรียกเธอว่า แม่ของแผ่นดินเงียบ เพราะเธอไม่เคยต้องใช้เสียง แต่การกระทำของเธอ ดังก้องไปไกลกว่าคำใด ฮ่าฮะ ฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่เคยเป็นเด็กกำพร้าในตรอกแคบ ยังคงถวายบังคมทุกปี ที่หลุมหินเรียบง่ายหลังหุบเขา สถานที่ที่นางเลือก จะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ ไม่มีราชรถ ไม่มีข้าราชบริพาร มีเพียงเสียงสายลม ใบไม้ไหว และกลิ่นหญ้าอ่อนที่ห่มคลุมผืนดิน บางตำนานกล่าวว่า เธอหายตัวไปในคืนหนึ่ง พร้อมแสงดาวที่สว่างกว่าคืนใด ไม่มีงานพระราชทานเพลิง ไม่มีเศษเถ้า เหลือเพียงข้อความสลักบนหินสีขาว ประโยคเดียว เรียบง่าย แต่งดงาม ข้าจากมาโดยไร้ความแค้น และกลับไปด้วยหัวใจที่ให้อภัย เรื่องราวของเธอ ไม่ใช่เพียงตำนานของการล้างแค้น แต่คือการเปลี่ยนคำสาปให้กลายเป็นพร เปลี่ยนความเกลียด ให้กลายเป็นแรงผลัก และเปลี่ยนดวงดาว ที่ใครเคยหวาดกลัว ให้กลายเป็นแสงนำทาง ให้ผู้คนในรุ่นถัดไป ก้าวเดินด้วยความหวังและศรัทธา เธออาจหายไปจากสายตา แต่ไม่เคยหายไปจากใจใครเลย เพราะหญิงที่เคยถูกตราหน้า ว่าเป็นภัยของโลกนี้ กลับกลายเป็นคนที่ช่วยโลก ให้กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง และนั่น คือจุดจบของหญิงสาว ที่เลือกความเมตตา เหนือการแก้แค้น ด้วยหัวใจ ที่ยิ่งใหญ่กว่าราชบัลลังก์ใดในแผ่นดิน